Nissan teana 200xl Sport Minor Change เกียร์ออโต้ปี 2012 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 229,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ ภายในสปอร์ตเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า push start แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ฟรีดาวน์ออกรถ0บาทส่ง 5,000 กว่าบาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ได้คิ้วโครเมียมรอบคันเลยค่ะ หรูหราดูดีในราคาเบาๆเลยค่ะ เป็นรถที่เครื่องแรงและขับดีมากๆ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยนะคะ มีที่วางแขนที่วางแก้ว แล้วก็แอร์ตอนหลังอีกต่างหากค่ะ สภาพดีค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ